คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกหลอกลิง หญิง คนไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทค่ะ ดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ
ครับผมคุณเอ๋นะครับธวัชชัยนะครับโปรดิวเซอร์และผู้ดำเนินรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธา ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ
ครับก็เป็นสารคดีแห่งความเชื่อและความศรัทธานะครับ
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอ กราบสวัสดีแฟนๆรายการทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ในค่ำคืนนี้คุณผู้ชมอาจจะแปลกหูแปลกตากันสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ทำไมผมคุณเอ๋แล้วก็คุณตูนได้นั่งปรากฏอยู่หน้าจอพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่โต๊ะทำงานของเรานะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือมีงานที่เราต้องนำเสนอเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับผม ก็ก่อนอื่นต้องขอบอกกับแฟนรายการมนต์พระเวทกันสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะแฟนรายการใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ช่องโชคดีทีวีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรายการมนต์พระเวทนะได้ออกอากาศมาอยู่เป็นประมาณอยู่เกือบสองปีได้แล้วนะครับ
อ่ารายการของเรานะคะ เริ่มทำมาเนี่ยก็ปลายปีห้าห้านะคะก็สองปีเศษแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ร่วมสามปีแล้ว
ฮะฮะ
นะคะ แล้วก็เรามาเริ่มออกที่ช่องโชคดีทีวีนะคะ
ครับ
ก็ได้ร่วมหนึ่งเดือนแล้วนะคะคุณเอ
ครับ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะกับเสียงตอบรับนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเราที่จะทำงานต่อไปด้วยนะคะ
ครับผมก็ทั้งแฟนรายการใหม่และแฟนรายการเก่านะครับ ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสารคดีแห่งความเชื่อและความศรัทธานะครับที่เราจะ
ค่ะ
นำเสนอสารเรื่องราวแห่งความเชื่อ
ค่ะ
ในดินแดนของเขาเรียกอะไรอ่ะอาณาจักรศรีวิชัย
ค่ะ
หรือต้นกำเนิดของรายการมนต์พระเวทนะส่วนใหญ่จะมาจากสำนักตักศิลาเขาอ้อนั่นเองนะครับ
ค่ะ ก็คือที่เราทราบมานะคะ
นะครับ
ก็ตักกศิลาเขาอ้อเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เป็นต้นกำเนิดหรือองค์ปฐมของเอ่อไสยเวทต่างๆนะคะ ก็แตกแขนงไป
ครับ
ที่เอ่อว่าทั่วประเทศอะนะแล้วก็อาจจะไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ครับ ครับผมก็จะบอกให้ง่ายๆเหมือนกันให้ให้เข้าใจและมองเห็นภาพก็คือว่าสำนักตักศิลาไสยเวทเขาอ้อเนี่ยถือเป็นโรงเรียนประถม
ค่ะ
แรกของวิชาไสยเวทวิชาอาคมซึ่งเกิดขึ้นในประเทศแผ่นดินสยาม
ค่ะ
หรือประเทศไทยเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นจุดของพื้นที่ถิ่นพราหมณ์โบราณ
ค่ะ
ของชาวชมพูทวีปชาวชมพูทวีปนะบางคนอาจจะสงสัยก็คืออะไรก็คือชาวอินเดียโบราณนั่นเองนะครับ
ค่ะเป็นเอ่อเป็นชาวอินเดียตอนใต้นะคะที่เอ่อขยายอาณาเขตหรืออพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนสยามนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ด้วยเหตุนี้เองนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยเนื่องด้วยมีแฟนรายการทั้งใหม่และเก่านะครับได้ขอให้คุณตูนแล้วก็ผมคุณเอ๋เนี่ยได้สรุปเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลที่นำเสนอผ่านรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ ค่ะก็มีแฟนรายการโทรมาถามคุณตูนว่ามีอะไรแนะนำบ้างนะคะแล้วก็มีอะไรช่วยแนะนำหน่อย
ครับ ครับ
นะคะก็เดี๋ยวเป็นสรุปว่าเราสองคนวันนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมาสรุปวัตถุมงคลนะคะที่มีอยู่ในรายการทั้งหมดนะคะ
ครับ ฮะ
เราเริ่มด้วยที่รุ่น ดวงเศรษฐีเจ้าสัวห้าแปดก่อนละกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
เหรียญรุ่นนี้นี่เป็นของพ่อท่านสว่างนะฮะ
ค่ะ
ท่านอยู่วัดหัสคุณนะครับ
ชื่อเต็มนะคะคือวัดศรีสุคนธาวาสนะคะอยู่อำเภอศรีบรรพต
ครับ ฮะ นะฮะ
นะคะจังหวัดพัทลุง
นะฮะเลย
นะคะวัตถุประสงค์ของการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะก็เพื่อนำปัจจัยไปสร้างโบสถ์
ครับ
นะคะก็คือณตอนเนี้ย การ ก้าวหน้าในการสร้างเนี่ยก็ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
เขาเรียกความคืบหน้าก็น้องอาร์มติดอุทโยนะครับผู้ที่เป็นศิษย์ของพ่อท่านสว่างนะครับเขาเรียกอะไรให้ความไว้วางใจกับรายการมนต์พระเวท
ค่ะ
ช่วยเป็นสื่อกลางและหรือเป็นกระบอกเสียงในการบอกบุญให้กับแฟนๆรายการนะครับได้มีโอกาสทำบุญกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ามีแฟนรายการอ่านะคะถามว่า
ครับ
รายอ่ารายการมนต์พระเวทนี่มีศูนย์พระไหมมีอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ
ต้องแจ้งก่อนนะคะว่ารายการมนต์พระเวทนะคะเป็นแค่สื่อกลางระหว่างผู้สร้างแล้วก็ผู้เช่าซื้อนะคะ
ครับ
เราเป็นกระบอกเสียงให้กับทางวัดวาอารามนะคะที่ต้องการประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับก็เรียกง่ายๆว่าคือนักสร้างนั่นเองนะฮะนักสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังนะครับเราก็จะเป็นอ่าสื่อกลางก็บอกเสียงให้
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราจะใช้การกลั่นกรอง และก็การพิจารณาเพื่อให้แฟนรายการหรือผู้ที่ใจบุญที่ชมรายการมนต์พิเวศเนี่ยได้อุ่นใจได้สบายใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็ได้เข้าหาบูชาวัตถุมงคลได้อย่างสนิทใจครับ
ค่ะแล้วก็มีแฟนรายการหลายท่านนะคะอยากจะมารับของเอง
นะฮะ ครับ
ทางผู้ดำเนินรายการเนี่ยจริงๆก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้แหละนะ
ครับ
แต่ว่าต้องต้องขอโทษด้วยนะคะว่าบางครั้งอาจจะไม่สะดวกไปส่งของให้ด้วยตัวเองนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าทางที่ดีนะคะก็เป็นโอนเงินเข้าบัญชีของทางรายการดีกว่านะคะค่ะก็คือยังไงก็ได้รับของแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ ก็เราก็จะมีเลขที่บัญชีได้ปรากฏให้ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ค่ะ
เผื่อคุณผู้ชมได้ให้ความไว้วางใจนะฮะและก็อุ่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รับรองได้นะครับว่าวัตถุมงคลที่เช่าผ่านรายการมนต์พระเวทนะเรา เขาเรียกอะไรให้ความการันตี
ค่ะ
ได้ผ่านพิธีปลุกเสกแน่
ค่ะก็คือเราลงไปถ่ายทำเองทั้งหมดนะคะก็คือมั่นใจได้ว่าพระแท้แน่นอนนะคะ
และ ครับ ครับแล้วก็วัตถุประสงค์นี่ชัดเจน
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของวัตถุประสงค์เนี่ยเราจะย้ำหนักย้ำหนากับนักสร้างเสมอนะครับว่า
ค่ะ
ขอให้มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับเพื่อให้ คนที่ใจบุญหรือคนที่จะเข้าหาวัตถุมงคลน่ะได้ไปกราบไหว้หรือได้ไปพกพาน่ะได้สบายใจ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของเหรียญ ดวงเศรษฐีเจ้าสัวห้าแปดนะของพ่อท่านสว่างนะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าพ่อท่านสว่างนะท่านเป็นน้องชายของพ่อท่านแปดวัดปากปนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพ่อท่านแปดนะท่านก็เป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูปานปรธรรมโม
ค่ะ
อ่าอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพระครูปานปรธรรมโมเนี่ยท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ซึ่งผมกับคุณตูนเนี่ยจะเรียกอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ว่าพ่อนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่เรียกว่าพ่อเนี่ยเพราะว่าท่าน มากเมตตา
ค่ะ
แล้วก็มีพรหมวิหารสี่นะครับครบเลยเราก็เลยอ ขอเรียก พ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ นะฮะ ซึ่งพ่อเปลี่ยนก็เป็นฆราวาสของสายเขาอ้อ นะครับแล้วก็ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยทางครูบาอาจารย์ของสายเขาอ้อเนี่ยอย่างเช่นพ่อท่านสว่างวัดหัตถกุลเนี่ย ท่านก็ได้ออกวัตถุมงคลคืออนุญาตให้น้องอาร์มติดอุทิโยได้จัดตั้งเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัวห้าแปดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอัปเดตนะฮะคุณตูน
ก็เดี๋ยวขออัปเดตก่อนนะคะ ในเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัว
ครับ
ห้าแปด นะคะ
ครับ
วัตถุมงคลที่สามารถจะบูชาได้ณตอนนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาสีฟ้า
ครับ ครับ
นะคะ บูชาอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ครับ
จำนวนการจัดสร้างแค่ เจ็ดสิบแปด เหรียญเอง
ครับ
ก็คือ เจ็ดสิบแปด เหรียญเนี่ยคือเท่าอายุของ เอ่อ หลวงพ่อสว่าง
อ่า
นะคะ
หลวงพ่อสว่างหรือพ่อท่านสว่างนะคือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณตูนทำไมพูดหลวงพ่อทำไมคุณเอพูดพ่อท่านซึ่งคำว่าพ่อท่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะนิยมพูดกันในปากใต้
ค่ะ
ในดินแดนด้ามขวานเนี่ยเขาจะพูดกันคำว่าพ่อท่าน นะฮะส่วนหลวงพ่อเนี่ยทางภาคกลางภาคเหนือ
ค่ะ
ภาคอีสานเนี่ยจะนิยมใช้กันนะฮะซึ่งมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
อ่า ใช่ก็ อาจจะติดปากอยู่บ้างนะ เพราะว่าเราสองคนเป็นคนภาคกลาง แต่ก็อาจจะมีด้วยว่าเราศรัทธาในทางสายใต้นะคะ
<laughs> ครับ
เพราะหนึ่งเราเราคลุกคลีอยู่กับทางศาสตร์ของทางสายใต้นี่ พอสมควรนะคะ
โอ้ ผมคุกคีตีมงมาเยอะแล้วก็เดินทางมาเยอะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมก็แปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องศรัทธาที่สำนักตักศิลาไสยเวทเขาอ้อหรือวัดเขาอ้อในยุคปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ
ค่ะ
ที่นั่นก็เป็นเขาเรียกอะไรแหล่งสรรพวิชา อาคมนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราวกมาที่วัตถุมงคล เหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัวห้าแปดเนี่ยของพ่อท่านสว่างเนี่ยอย่างที่คุณตูนบอกนะครับว่าชุดกรรมการอุปถัมภ์นะหนึ่งชุดนะจะได้รับพระทั้งหมดสิบห้าเหรียญ
ค่ะ เมื่อกี้คุณตูนแจ้งเป็นเนื้อเงินลงยาสีฟ้า ก็คือเดี๋ยวคุณตูนจะแจ้งเป็นเหรียญเดี่ยวก่อน
อ่า อ่าครับผม
นะคะ เมื่อกี้เนื้อเงินลงยาสีฟ้าผ่านไปแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นเนื้อนวะ ผสมทองคำนะคะ
ครับ ครับ
อ่า จริงๆเนี่ยถามว่าเหรียญเนี้ยจริงๆมันคือหมดแล้วแหละ
ครับ
แต่จะมีที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือคนที่จองไว้นะคะ แล้วถึงกำหนดเราไม่โอนนะคะ
ครับ อืม
อันนี้ต้องขออนุญาตขอสละสิทธิ์ให้คนที่สนใจนะคะ
ครับ
สำหรับเนื้อนวะผสมทองคำเต็มสูตรนะคะ
ครับ
จะมีสองแบบก็คือหลังเรียบนะคะแบบหลังเรียบแล้วก็แบบหลังยัน
ครับ หลังเรียบรู้สึกจะหมดแล้วใช่ไหมครับ
หลังเรียบตอนนี้ก็คือมีคนคือจองไว้แล้วไม่โอนนะคะ
มีจองไว้แต่ยังไม่ได้โอนอ่ากี่เหรียญฮะตอนนี้เหลือ
เหลืออยู่เหรียญเดียว
เหรียญเหรียญสุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ เหรียญละ สองพัน บาทนะคะ
เดี๋ยวนะฮะหลังเรียบเนี่ยจะมีจานอักขระโดยอ่าของพ่อท่านสว่าง
เป็นลายมือของ อ่า เป็นลายมือของพ่อท่านสว่าง
ฮะเป็นยันเกี่ยวกับด้านเศรษฐีนะครับ
นะคะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เหรียญเรียบนี่เองเนี่ย รู้สึกจะเป็นสูตรของเขาอ้อเนี่ยเขาจะผสมทองคำ
ค่ะ
ซึ่งแฟนรายการทั้งเก่าและใหม่เนี่ยพอจะทราบกันนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะครับก็คือเหลือเหรียญสุดท้ายนะครับ
ค่ะ เหลือเหรียญสุดท้ายนะคะ แล้วก็ส่วนนวะเต็มสูตรผสมทองคำหลังยันนะคะ
ครับ
อ่า เหลืออยู่สามเหรียญนะคะ
อ๋อสามเหรียญใช่ไหมฮะ
สามเหรียญค่ะ
ครับ
ก็คือแฟนรายการท่านใดสนใจนะคะ ในส่วนของเนื้อนวะ ก็เราจะให้สิทธิ์คนโอนก่อนนะคะ เพราะว่าเหลืออยู่แค่นี้จริงๆ
ครับ
นะคะ
ต้องต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแรกเริ่มทีเดียวนะที่เราอ่าได้นำเทปเกี่ยวกับเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัวออกอากาศไปเนี่ยจริงๆเหรียญดวงเศรษฐีที่เป็นด้านหน้าเป็นรูปของพ่อท่านสว่างวัดหัตถกุลนะครับและด้านหลังเป็นหลังยันนะยันดวงเศรษฐีหรือยันเจ้าสัวเนี่ยจริงๆเราหมดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เราได้รับความเมตตาจากพ่อท่านสว่าง
ค่ะ
ซึ่งน้องอ่าท่านเป็นน้องชายของพ่อท่านแปะวัดปากปนเนี่ยและท่านก็เป็นศิษย์บรรพชิตของพระครูปานปรัตโมทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
ได้เมตตามอบมาให้นะฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่สามเหรียญสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
บูชาอยู่ที่เท่าไหร่คุณตุล
บูชาอยู่ที่เหรียญละ สองพัน บาทนะคะ
ครับ
ก็คือหมดแล้วครั้งนี้หมดเลยนะคะ ไม่มี ไม่มีเพิ่มเติมละเพราะว่า
ครับ
อ่า อย่างหลังเรียบเนี่ยสร้างแค่ สิบเก้า เหรียญ
ครับ
ให้พิเศษเฉพาะแฟนรายการมนต์พระเวทเท่านั้น
นะฮะ
ณ ตอนนี้ก็คือเหลือเหรียญเดียว
ครับ
นะคะ ส่วนเหรียญหลังยันนะคะ สร้างทั้งหมด ห้าสิบเก้า เหรียญ
ตามอายุ
ณ อ่า ณ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สาม เหรียญ ถ้าสนใจก็รีบเลยนะคะ
ครับ ครับ
อ่า ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ
เนื้อทองแดงลมดำครับ
นะคะ ค่ะ จำนวนการสร้างนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
ครับ
บูชาอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะแต่ว่า
อันนี้รู้สึกจะมีห่วงด้วยนะฮะ
เป็นเหรียญทองแดงรมดำเจาะห่วงเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวคุณตุล เอ่อ แจ้งก่อนนะว่าเหรียญเนี้ย อ่า ถ้าเป็นตามศูนย์พระนะคะก็
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อย บาทแล้วนะแต่ว่าในรายการมนต์พระเวทยังเป็นราคาจองอยู่เลย
ครับ ฮะ
นะคะ
อันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพ่อท่านสว่างวัดหัตถกุลนะครับแล้วก็น้องอาร์มสิทธิอุทโยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหรียญชุดนะคะ ชุดกรรมการเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ
ครับ
ค่ะ เป็นชุดกรรมการอุปถัมภ์ สิบห้า เหรียญนะคะ
ครับ
บูชาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
นะคะ สร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชุด
ครับ
นะคะ เหลือตอนนี้ อ่า เป็นเลขสองหลักแล้ว
ครับ
นะคะ ก็คือถ้าสนใจก็รีบนิดนึงนะคะ เราจะให้สิทธิ์คนโอนก่อนนะคะค่ะสำหรับในชุดกรรมการอุปถัมภ์นะคะ
ครับ
สิบห้า เหรียญนะคะ
ครับ
ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเงินหนึ่งเหรียญ
ฮะ
นะคะ เนื้อเงินนี่คือไม่ได้ลงยานะคะ เป็นเนื้อเงินล้วนๆเลย
ครับต้องบอกนะครับว่าเป็นเนื้อเงินแท้ไม่ได้ลงยานะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเนื้อที่ลงยาสีฟ้าและจีวรเหลืองเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรสีประจำวันเกิดของพ่อท่านสว่างเจ้าอาวาสวัดหัตถคุณนะครับ
ค่ะเอ่อ
อันนี้
ก็คือเหรียญลงยาเนี่ยจะเป็นเหรียญเดี่ยวนะคะ
ครับ
ค่ะ เนื้อต่อไปนะคะก็จะเป็นเนื้อชนวนโบราณผสมนะคะอ่าตอนนี้อันนี้จะเป็นเหรียญหลังยันนะคะหนึ่งเหรียญแล้วก็มีหลังเรียบติดจีวรจานยันอีกหนึ่งเหรียญ
ครับ ครับ
นะคะต่อไปเป็นเนื้ออัปปาก้าหลังยันหนึ่งเหรียญแล้วก็หลังเรียบติดจีวรจานยันอีกหนึ่งเหรียญ
ครับ
นะคะแล้วก็เนื้อทองฝาบาท หลังยันหนึ่งเหรียญหลังเรียบจานยันหนึ่งเหรียญ
ครับ
นะคะแล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟหลังยันหนึ่งเหรียญแล้วก็หลังเรียบติดจีวรหนึ่งเหรียญ
ครับ
นะคะแล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกนะคะ หลังเรียบติดเกศาจีวรจานยันหนึ่งเหรียญ
ครับ
นะคะแล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกหลังยันสองเหรียญ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหลังยันสามเหรียญอันนี้เป็นโค้ดทองคำ รวมทั้งหมดก็คือสิบห้าเหรียญนะคะ
ครับสิบห้าเหรียญก็ถือว่าโอ้โหได้เยอะพอสมควรนะฮะ
เยอะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเหรียญเนื้อเงินเนี่ยถ้าเหรียญเดี่ยวบูชาเดี่ยวเนี่ยอยู่ที่พันห้าถึงพันแปดแล้ว
ครับ
นี่ชุดนี้สองพันห้าร้อยบาท
ครับ
คุณได้ทั้งหมดสิบห้าเหรียญ
ครับ
ก็คือนำเป็นของขวัญของฝากได้เลยอะ
ครับ
นะคะในส่วนของชุดกรรมการอุปถัมภ์ส่วนอีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดของขวัญสามเหรียญนะคะเป็นเนื้อตะกั่วทั้งสามเหรียญ
ฮะ ครับ
นะคะบูชาอยู่ที่ชุดละห้าร้อยบาท
เขาเรียกเป็นชุดเจ้าสัวห้าแปดนะครับ
ค่ะ
เป็นแผ่นตะกั่วที่เกจิอาจารย์หลายๆรูปจารให้ผมเช่นหลวงพ่อเขียววัดห้วยเฮาะหลวงพ่อ ตอนนั้นหลวงพ่อพรหมวัดปรานุภาพผมไปหาหลวงพ่อ
โอ้
หวานวัดสะบ้าย้อย
ที่ยังมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นนะฮะ
อ่าณณสมัยนั้นเพราะว่าผมไปเจอที่วัดสะบ้าย้อยก็นิมนต์อาจารย์อุทัยไปปลุกเสกผมจำได้ผมเล่าได้หมดตอนนั้น
อ่า
อาจารย์ อ่าวัดเมืองยะลาแล้วก็หลวงพ่อทองวัดจำพอเชยตอนนั้นมีหมด
อ่า โอ้โห
อาจารย์เป็นตะกั่วให้ผม ตอนนั้นเพราะว่าผมถือเป็นตะกั่วไปแล้วก็เกจิอีกหลายๆรูป
อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วทั้งสามเหรียญเลย
ใช่ค่ะจะมีตะกั่วหลังยันหนึ่งเหรียญหลังเรียบหนึ่งเหรียญแล้วก็ไม่ตัดปีกหนึ่งเหรียญนะคะ
ครับ ไม่ตัดปีกนี่จะมีจีวรและเส้นเกศาของพ่อท่านสว่างด้วยป่ะ
อ่าน่าจะ
รู้สึกจะมีนะครับผม
อ่าน่าจะนะค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือถ้าสนใจก็รีบติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ที่ปรากฏขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้นะครับ
ใช่ค่ะ คือต้องแจ้งกับแฟนรายการก่อนนะว่าเราไม่ใช่นักสร้าง
ครับ
ของจะอยู่ในรายการเนี่ยระยะหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่าเพราะว่าจะมีแฟนรายการส่วนใหญ่จะเป็นประมาณว่าดูไปก่อนดูไปก่อน
ครับ
อ่าพอวันหนึ่งอยากได้แล้วทีนี้ของไม่อยู่แล้วไง
ครับ
ของอาจจะตีกลับวัดหรือของจะหมดไปแล้ว
ครับ
นะคะก็คือถ้าสนใจเนี่ยอย่าช้า
ครับ
เราบอกเลยนะคะว่าของเนี่ยเราเป็นแค่สื่อกลางให้ นะคะ
ครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยถ้าเกิด วันนี้คุณยังไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรก็จดเบอร์ call center ทั้งสองเบอร์นะฮะ
ใช่ค่ะ
เบอร์แรกจะเป็นเบอร์ของคุณตูนนะครับเบอร์ที่สองคือเบอร์หลังเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ของผมคุณเอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โทรมาวันละขึ้นนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือ ในส่วนของถ้ามีข้อสงสัย
ครับ
อยากจะสอบถามวัตถุมงคลในรายการนะคะก็โทรมาคุยกับคุณตูนได้นะคะคุณตูนรับสายตลอดนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ติดสายท่านอื่นอยู่นะ
ตอนนี้ก่อนที่เราจะ วกเข้าไปที่เหรียญรุ่นจันเพ็ญมหามงคลของพ่อท่านคอยนะเจ้าวัดวัดภูเขาทองซึ่งอยู่จังหวัดพัทลุงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะทบทวนความจำให้กับแฟนรายการสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
บางท่านอาจจะเคยได้ดูไปแล้วบางท่านอาจจะเอ๊ะ เหรียญนี้มันปลุกเสกอะไรยังไงนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัวห้าแปดของพ่อท่านสว่างเนี่ยพระเกจิสายเขาอ้อเนี่ยท่านปลุกเสกจนถ้ำลั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เหรียญนี้นะคะปลุกเสกตั้งแต่ต้นปีก็คือตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมแล้วนะคะ
ใช่
แล้วก็เหลือน้อยมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้คือสร้างน้อยด้วย แล้วก็ตั้งแต่เดือนมีนามาแล้วเนี่ยที่ปล่อยให้บูชาเนี่ยก็คือเหลืออยู่ในรายการเนี่ย
ครับ
นับได้แล้ว
ครับ
นะคะ
ก็ผมผมเองก็พอพอจะทราบมาบ้างว่าแฟนรายการอาจจะรอให้ถึงสุดท้ายจริงๆนะถึงค่อยค่าบูชาแต่ตอนนี้ต้องขอบอกนะครับว่าทุกอย่างทุกรายการเหลือน้อยมากแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ เหลือน้อยมากแล้วค่ะ
เพราะเหตุที่ว่าประสบการณ์เตะปลุกเสกจนถ้ำลั่นนี่เองนะครับที่พระท่านเอียดวัดโคกแย้มน่ะพระเจจิอาวุโสของสายเขาอ้อติดบรรทัดของพ่อท่านหมุนวัดเขาแดงตะวันออกเนี่ย
ค่ะ
ท่านได้เคยปลุกเสกจนถ้ำลั่นนะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ก็รวม สี่สิบ กว่าปีนะ สี่สิบสองปีแล้วนะคะ
ใช่ ครับแล้วก็ครั้งนี้ท่านก็ ยังได้สนทนากับน้องอาร์มสิทธิอุทโย
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกผมก็อยู่ในมณฑลพิธีผมเองก็ยังยังแปลกใจเอ๊ะนึกว่าเสียงเขาปิดประตูถ้ำนะ
ค่ะ
นะฮะจนน้องอาร์มก็คิดแบบเดียวกับผม
ค่ะ
ก็เพิ่งมารู้ความจริงหลังจากที่พ่อท่านเอียดได้โทรกลับมาหาน้องอาร์ม
ค่ะ
สิทธิอุทโยพ่อท่านเอียดบอกว่าเหรียญรุ่นนี้อย่าปล่อยหมดนะ ให้เก็บไว้บ้าง น้องอาร์มก็เลยสงสัยก็เลย สอบถามพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาวุโสของสายก็อ้อเนี่ย ท่านก็บอกว่า ได้ยินเสียงถ้ำลั่น
ใช่ เพราะว่าคุณตูนในวันนั้นก็คืออยู่ข้างนอก นอกหน้าถ้ำ เพราะว่า
ครับ
วันนั้นคุณตูนไม่ได้เข้าไปในในพิธี
ครับ
นะคะ ก็อยู่อยู่หน้าถ้ำ
ครับ
ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกเพราะว่าเสียงดังแบบเสียงเหมือนฟ้าร้องเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ ครับ
เพราะว่าวันนั้นนะคือเป็นวันที่แดดเปรี้ยงมากเลย
ครับ
ค่ะ
ก็คนที่อยู่ข้างใน พิธีมณฑลพิธีปลุกเสกและก็ข้างนอกเนี่ยก็ต่างคิดต่างว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่มีใครคิดมีแต่พ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มนี่แหละที่ท่านมาเปิดประเด็นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้วยเหตุเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมลองไปฟัง จังหวะ หรือพิธีการปลุกเสกจนถ้ำลั่นกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เสียงสนทนาระหว่างพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มกับน้องอาร์มสิทธิอุทโยซึ่งได้พูดคุยกันถึงกรณีเสกจนถ้ำลั่น
ค่ะ
และเดี๋ยวกลับมาพบกับผมกับคุณตูนที่จะพูดคุยเกี่ยวเรื่องวัตถุมงคลของ รุ่นจันเพ็ญมหามงคลของพ่อท่านคอยกันอีกครั้งนึงนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศในวันนั้นเป็นยังไงมาฮะเห็นมีความฮือฮาอะไรอัศจรรย์เกิดขึ้นด้วยนะ
คือ ตอนนั่งกันอยู่ในอุโบสถนะนะอย่างพี่เอ๋ก็ถ่ายทำรายการไป
ครับ ครับ
ผมก็คอยดูแลเรื่องเทียนชัย
อ่าเทียนน้ำมนต์
อ่าเทียนน้ำมนต์ต่อเทียนบ้างแล้วดูแลเรื่อง ยกน้ำยก น้ำชากาแฟให้พระเกจิบ้างอะไรแบบนี้ก็คือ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 ดูแลอยู่ในมณฑลพิธีทั้งหมดอะนะ
ครับ
ผมนั่งอยู่แล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่ นั่งอยู่ในอุโบสถไอในถ้ำที่ทำพิธีคือท่านที่มาร่วมพิธี
ครับ
แล้วก็มากับพระเกจิก็นั่งอยู่ อะไรแล้ว พอนั่ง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 ไปฟังพระสวดไปสวดยกที่หนึ่ง
ครับ
คือการสวดจะมีสามยกใช่ไหม
ครับ
จะสวดยกที่หนึ่งยกที่สองยกที่สามสวดยกที่หนึ่งจบไปภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเป็นคาบจะเรียกสามคาบ
หัวหมด อ่า อ่า
เออสวดคาบที่หนึ่งเสร็จไปแล้วก็สวดคาบที่สอง
ครับ ครับ
เสร็จไปพอสวดคาบที่สามนั่นแหละ มันมีเสียง ยังไงคล้ายๆกับฟ้าร้องอะครับ
สุนา โตเมภันเตสังโฆ สัพเพปิเมพุทธรูปาจาสังฆรูปาจาเทวรูปาจา สุนา โตเมภันเตสังโฆ สัพเพปิเมพุทธรูปาจา สุนา โตเมภันเตสังโฆ สัพเพปิเมพุทธรูปาจา เมภันเตสังโฆ เมภันเตสังโฆ เมภันเตสังโฆ
By the time you listen to this, seven years will have passed.